เก้าเก้า
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา
พระมันแท้ แท้คือพระคือพระประกันองค์เนี่ย
สอนการใช้ ใช้งานอะไรครับ
แต่คนไม่สนใจพระใหม่ไม่เคย
การีน่านะครับ ก่อนอื่นก็ไปโหลดกันแล้วกดก็มันจะมี
สู้ผู้มีชีวิต
แบบ
ขายได้หกพันเนี่ยมันก็ถือว่าโอเค
จิตใจผูกพันปรองดองเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
จะขึ้นหน้าตาอย่างนี้นะครับตอนแรก
ทำให้ถูกร้องเรียนเป็นที่
แล้วจะมีให้ใส่ ไอ ดี แต่ผมใส่ ไอ ดี แล้ว ก็เลยไม่ต้องใส่อีกนะครับ
มีเอกราชอธิปไตยและมีความสุขความสมบูรณ์ทุกอย่างมาจนกระทั่งทุกวันนี้ พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนี่ยครับมันจะขึ้นอย่างนี้ กดไปที่เกม มันมีเกมมือถือ
สร้างสังคมแห่งความสุขด้วยรอยยิ้มและน้ำใจนะคะคุณผู้ชมคะช่วงนี้ชมละครกับคุณชดาเสร็จแล้วชมรายการที่จอรอดีค่ะ
เกมมือถือ นี่นะครับ กับจับฉลาก กด จับฉลาก แล้วเราก็เลือก
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มีมีฟีฟ่า ฮอนแอล พอยแบงค์
ก็จำ
เฮ้ย
มันจะมันคนเราเนี่ยนะเวลานั้นมันถูกใจใครอ่ะมันจะจำแม่นนะเตยใช่ไหมเนี่ยไอเดชานะคนอื่นประมูลนะ มาที่มันก็เขียนชื่อเขายูริ
มีทั้งเรื่องสไตล์ด้วยครับท่านผู้ชม
เอสยู ต่อครับแล้วก็มาที่ คุณจอห์นนี่วอง
โอเค
ร้อยแปดสิบ
เข้าที่ Point Bank แล้วก็กดไป
ขายห้าร้อย รู้ว่ามันบอกว่าไง
โอเคนะครับ ผมอีกสองชั่วโมงผมกดไปแล้ว แล้วก็ไอดีผมก็
ห้าร้อยครับ มาที่พี่มันเรียกผมพี่
นี่ครับ เป็นอย่างนี้
มาที่พี่วรานนท์กับเปียห้าร้อยครับ คนเรามันเหมือนจะจำจำได้
เติมได้นะครับ
เคยคุยเคยอะไรกันอย่างเงี้ย
เป็นอย่างนี้ครับ
ขายของนะซื้อที่แล้วเช่าพระอะไรเงี้ยขายอามัน มันมันเสียข้อเดียวเอง ข้อไหนรู้ไหม มันได้เงินช้า แต่ผมบอกพ่อพ่อซื้อตรงนี้พ่อขายลุงอาได้เท่าไหร่ซื้อสองร้อยขายได้ห้าร้อยเออก็ดีนะแต่มันช้าหน่อยพ่อบอกเงี้ยเลย
นี่ครับ ก็
อาบอกเดี๋ยวจะเอา
ก็แค่นี้นะครับ ก็ขอ
แล้วก็ไอ้ไอ้
จบการอุ๊ย การ
บอกให้อา
ถ่ายอัดวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม
พระ
ก็สวัสดีครับ
ขายแพงเกิน